สวัสดีครับพบกับสุดข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ <laughs> เรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อยถือล่าวยองเอาบักเขมร <laughs> ความรู้สึกแฟนบอลกัมพูชานะครับสุดช็อกหลังโดนทีมชาติลาวถล่มยับส่อตกรอบเอเชียนะครับมันตอนทั้งที่บ้านพี่เมืองนองลาวของเฮาถล่มมันให้ยับ เรามาดูความรู้สึกแฟนบอลชาวกัมพูชากันหน่อยนะครับสุดช็อกที่โดนถล่มยับเลยนะฮะ ทีมชาติลาวไล่ถล่มยับไปถึง5-1ขาดไว้มันขี่ไซลวดในการแข่งขันฟุตบอล AFC U17 ปีเอเชียคัพ 2006 รอบคัดเลือกกลุ่มบีนัดที่ 2 ที่ประเทศคีร์กิสถานนะครับส่งผลให้ทีมชาติกัมพูชานะครับเขมรลงสนาม 2 นัดแพ้รวด 2 นัดโดยโดนยิงไปถึง 8 หน่วยนะฮะหรือ 8 ลูกส่อร่วงตกรอบเอเชียนะครับมึงก็ฝ่าวไปไว้แท้ วันนี้ครับเรามาดูแฟนบอลกัมพูชาสุดช็อกกันหน่อยหลังโดนทีมชาติลาวยองเอาถล่มยับไม่นับญาติส่อตกรอบเอเชียนะครับ คอมเมนต์ที่ 1 ฉันไม่คิดว่าฟุตบอลกัมพูชาจะตกต่ำมากถึงขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อไปแพ้ลาวแบบหมดรูปแบบนี้ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆหมดหวังว่ะ คอมเมนต์ต่อมาเพียง2นัดแต่เสียไปแล้ว8ประตูโอ้ยแย่มาก คอมเมนต์ต่อไปฟุตบอลของเราอยู่ระดับล่างของอาเซียนไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาสภาพแบบนี้จะพูดว่าอนาคตอยากชนะไทยดูห่างไกลมาก คอมเมนต์ต่อไปแพ้ลาวยับเยินแบบนี้รับบ่ได้ คอมเมนต์ต่อไปเราไม่ได้พัฒนาขึ้นเลยแต่เขากลับพัฒนาไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมานึกว่าจะแพ้แบบสูสีแต่เปล่าเลยแพ้เยอะมากคอมเมนต์ต่อไปนักเตะของเราขาดความมั่นใจและขาดระบบการฝึกที่ดีคอมเมนต์ต่อมาถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปคงไม่มีวันที่กัมพูชาจะสู้ใครได้ในเอเชีย คอมเมนต์ต่อไปน่าอายมากความพ่ายแพ้ในครั้งนี้รับไม่ได้ คอมเมนต์ต่อไปน่าเป็นห่วงมากอนาคตฟุตบอลของเราไม่เห็นเป้าหมายเลยคอมเมนต์ต่อมาเราต้องเปลี่ยนทั้งระบบตั้งแต่เยาวชนถึงชุดใหญ่ คอมเมนต์ต่อไปไม่รู้ว่าชุดนี้จะสามารถชนะใครในอาเซียนได้อีกไหมและคอมเมนต์สุดท้ายเจ็บปวดมากเพราะเราสู้ประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้เลย นี่คือ คอมเมนต์แฟนบอลชาวเขมรนะครับ เอ้ยกูละสงสารมึงเด้อเขมรเอ่ย เจอไทยบ่แม่นสิเศร้าหน่วยบ่พี่น้องขนาดเจอเพื่อนบ้านเรานะครับอย่างลาวยังถือกหย่องเรานะฮะอยากพอไว้ๆเด้ซี่เกมนี่กูยองมึงคักมึง ด่วน Head to Head ทีมชาติไทยพบทีมชาติกัมพูชาศึกฟุตบอลชายซีเกม 2025 แมตช์นี้แฟนไทยไม่พลาดแน่นอนนะครับและห้ามพลาดด้วยความเคลื่อนไหวนะครับทัพช้างศึกทีมชาติไทยU23 ปีภายใต้การนำทัพของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอองตระกูล เตรียมนำทีมลงสนามแมตช์สำคัญพบกับทีมชาติกัมพูชาวันที่ 11 ธันวาคมตามเวลาประเทศไทยทุ่มตรงณสนามราชมังคลากีฬาสถานเป็นแมตช์ที่ทีมชาติไทยจะแพ้หรือเสมอไม่ได้โดยขาด เปิด Head to Head สถิติพบกันระหว่างทีมชาติไทย U23 ปีพบกับทีมชาติกัมพูชา U23 ปีปรากฏว่าทั้งสองทีมพบกันทั้งหมด 7 ครั้งไทยชนะได้ 6 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งกัมพูชาไม่เคยชนะเลยนะฮะ โดยผลการแข่งขันทีมชาติไทยชนะขาดที่สุดคือ 5-0 นะครับวันที่ 21 สิงหาคมปี 2566 ก็ศึกรายการ AFF U23 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2023 นะครับไทยชนะกัมพูชา 2-0 วันที่ 14 พฤษภาคมปี 2565 ศึกซีเกม 2021 ไทยชนะไป 5-0 20 สิงหาคมปี 2560 เป็นศึกซีเกม 2017 ไทยชนะไป 3-0 27 มีนาคมปี 2558 ในศึก AFC U23 ปีเอเชียคัพรอบ qualify 2016 ไทยชนะไป 2-1 วันที่ 16 ปี 2556 ในศึกซีเกม 2013 ไทยเสมอ 0-0 วันที่ 12 ธันวาคมปี 2554 ซีเกม 2011 ไทยชนะไป 4-0 วันที่ 13 ธันวาคมปี 2552 ในศึกซีเกม 2009 ไทยชนะไป 4-0 นะครับ ยังบ่เคยแพ้นะครับพี่น้องชนะ 6 เสมอ 1 ครับหวานเจี๊ยบซีเกมรอบนี้เอาสัก 10ก็พอ ด่วนมาแต่ใส่อีกละบัดนี้มิเกลสันชี้เป้าประกันหลังทีมชาติเยอรมัน import สู่ทีมชาติไทย มาอีกแล้วพี่น้องบัดนี้อัน ลูกเครื่องอีกแล้วคนหลงหลังจากศึกฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมันลูกโซ่นะครับนิโคลัสมิเกลสันวิงแบ็กพลังม้าทีมชาติไทยของเรา ช่วยต้นสกัด SV เวสเบิร์กนะครับบุกไปเอาชนะคาโซรู 3-2 ในภาพที่ถูกพูดถึงกันอย่างมาก พีรวัตรฟินสบราวน์ประกันหลังเชื้อสายไทยแท้นะฮะไม่ใช่ลูกครึ่งนะฮะไทยแท้สัญชาติไทยและเยอรมันในวัย 18 ปีเจ้าของส่วนสูงถึง 192 เซนติเมตรไม่พลาดที่จะตรงเข้าไปขอร่วมเฟรมพร้อมขอแลกเสื้อกับนิโคลัสมิเกลสันรุ่นพี่ทันทีหลังจบเกมนะฮะโดยปัจจุบันพีรวัตรฟินบาวเป็นแกนหลักสำคัญให้กับแนวรับให้กับทีมคาซูรูชุดU19 ปีนะครับ ซึ่งพีรวัตรฟินบาวเคยถูกเรียกตัวเข้าสู่แคมป์ทีมชาติเยอรมนี U18 ปีมาแล้วเมื่อปี 2024 นะครับ สูงยาวเขาดีนะฮะท่านผู้ชมทำให้ถูกจับตาว่าอาจก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของแนวรับทีมชาติไทยได้ในอนาคต โดยเฉพาะภายใต้ยุคการตัดทีมของแอนโทนีฮันสันที่กำลังมองหากองหลังสายเลือดใหม่ จากต่างแดนเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมชาติไทย สามารถแก้ปัญหาเกมรับได้แน่ ไม่แน่นะครับว่านิโคลัสมิเคลสันคงจะท้าทามพีรวัตรฟินบราวน์สู่ทีมชาติไทยไว้แล้วแน่ๆเลยนะครับ สุดยอดน้องลามาโลดตัวใหญ่สูงเงาเขาดีนะครับ ก็พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ไทยกระหึ่มยุโรปอีกแล้วนะฮะ เทพเม็ดเหมาคนเดียว 2 ประตู พาต้นสกัดสเปนบุกถล่มคู่แข่งศึกยูฟ่าฟุตซอลแชมเปี้ยนลีกโด่งดัง เจมี่คาตาเฮนาโชว์ฟอร์มสุดแกร่งในศึกยูฟ่าฟุตซอลแชมเปี้ยนลีก 2025-26 รอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรก ด้วยการบุกไปถล่มเล็กซอลเซนส์แอนโดรทีมแกร่งจากมอลตาด้วยสกอร์ขาดลอยถึง 9-1 โดยมีเทพเม็ดมูฮัมหมัดมุตมามูซานะครับดาวยิงตัวเก่งทีมชาติไทย เป็นผู้ทำประตู 2 ลูกในเกมนี้ การแข่งขันนัดนี้เป็นการพบกันระหว่างจิมบี้คาตาเคนาแชมป์ลีกสเปน 2 สมัยติดต่อกันบุกไปเยือนลาซอเซนส์แอนโดรที่มอลตาวันที่ 24 พฤศจิกายน ซึ่งผลการแข่งขันล็อกเชลเซนส์แอนโดรแพ้จิมบี้คาตาเฮนาไป 1-9 ผู้ทำประตูของจิมมี่คาตาเฮนามีดังนี้ คอเตสในนาทีที่ 1 ดาริโอในนาทีที่ 4 มูฮัมหมัดมุตมามูซานในนาทีที่ 9 พีรามิเรสในนาทีที่ 10 เมราโดในนาทีที่ 12 เคลสเตยอนในนาทีที่ 15 จูนิโยในนาทีที่ 20 มูฮัมหมัดอุสมามูซาในนาทีที่ 5 วาลตินโยในนาทีที่ 37 ผู้ทำประตูของเลชชอสเซนส์แอนโดวิตินยาในนาทีที่ 38 จากผลการแข่งขันดังกล่าวนะครับเทพเม็ดมูฮัมหมัดอุสมามูซาทำงานอย่างโดดเด่นด้วยการเหมาคนเดียว 2 ลูก ในนาทีที่ 9 และ 25 ช่วยต้นสกัดเจมบี้คาตาเฮนากลุ่มความได้เปรียบในศึกยูฟ่าฟุตซอลแชมเปี้ยนลีกนะครับ ผลงานสุดยอดโด่งดังเป็นพลุแตกในยุโรปนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ 25 พฤศจิกายนนะครับ